ตอนนี้สุดท้ายแล้วคดียังไม่จบแบบที่หลายคนคิดมันยังไม่จบถูกไหมครับ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้คือเป็นกระบวนการสั่งรื้อคดีใหม่พูดอย่างนั้นได้หรือยังที่เสนอไปเนี่ย
เอ่ออย่างนี้ครับเราเราไม่ใช้คำว่าสั่งรื้อคดีใหม่เพราะตอนที่ท่านเนตรสั่งไปเนี่ยก็สั่งไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะครับนะครับทีนี้ตอนขณะนี้สื่อสารมวลชนเนี่ยค่อนข้างเยี่ยมก็คือว่าขุดพยานหลักฐานที่เราไม่เคยเห็นในสำนวนเราก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่จะต้องสอบสวนแล้วหยิบขึ้นมาเพื่อพิจารณาคดีเพื่อพิจารณาคดีไปตามพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้พยานหลักฐานเหล่านี้ท่านเช่นท่านอาจารย์สุทนหรือคนการคำนวณเนี่ยเราไม่เคยมีในสำนวนเลย จะเข้าไม่เข้าในสำนวนเพราะเหตุใดเนี่ยไม่ทราบ
อืม ครับ
แต่เมื่อวันนี้มีก็ต้องสั่งให้มีการสอบสวนซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยทราบมาครับว่าท่านอัยการสูงสุดตั้งคณะทำงานไม่ใช่คณะทำงานนะคณะอัยการที่จะพิจารณาคดีนี้ใหม่แล้ว
ครับ
นะครับโดยไม่ต้องใช้อาญาใต้ไม่ต้องใช้สำนักงานอาญาใต้
อืม
ไม่ต้องใช้รองอัยการสูงสุดแล้ว
ครับ
ตั้งคณะขึ้นมาใหม่คณะนี้จะดูทั้งหมด ไม่ว่าจะร้องขอความเป็นธรรมหรือไม่ก็ตามจะเข้ามาสู่คณะนี้
อืม ครับ
ซึ่งคณะนี้ก็มีคุณอิทธิพร เอ่ออิทธิพรที่เป็นหนึ่งในเจ็ดของคณะทำงานเพราะว่าได้อ่านสำนวนครบถ้วนแล้ว
ครับ อืม
นะครับเพื่อให้คณะนี้รับไม้ต่อ ไปดำเนินการแจ้งพนักงานสอบสวนให้ทำการสอบสวนพยานที่ปรากฏ ในหน้าสื่อต่างๆนะครับให้ดำเนินการตรวจสอบแล้วก็สอบสวนมานะครับแล้วว่าหาความจริงของเรื่องความเร็วให้มากขึ้น
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเป็นพยานที่มีพยานหลักฐานที่ชี้ได้ว่าน่าจะลงโทษได้เราก็สั่งฟ้องได้ครับ
ครับงั้นงั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจใหม่แบบนี้คือตั้ง ชุดใหม่ขึ้นมา ดูแลคดีนี้ใหม่เลยสั่งฟ้องกันใหม่เลยถูกไหมครับ
ครับ ครับ มาดูแลคดีเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นคุณบอสวรยุทธ์
ครับ
อยู่วิทยาก็มีโอกาสจะถูกสั่งฟ้องใหม่ได้
ครับ
ภายใต้กี่ข้อหาครับเรื่องคดียาเสพติด
ก็ตอนนี้
เรื่องขับรถเร็ว
คือตอนนี้คดีคดียาเสพติดเนี่ยคดียาเสพติดเนี่ยพนักงานสอบสวนไม่เคยแจ้งข้อหา
ครับ
เหตุที่ไม่แจ้งข้อหาเพราะว่าผลแพทย์ผลรายงานพยานของแพทย์ที่ออกมาเนี่ยมันคล้ายๆบอกเป็นผลลวงที่ไม่ใช่โดยตรงแต่วันนี้ก็ปรากฏข่าวขึ้นมาอีกแล้วว่า
อืม
คุณหมอแพทยสภาบอกว่านี่แหละผลผลผลส่วนอย่างเงี้ยเป็นการเสพโคเคน
ครับ
เราก็แนะนำให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีอันนี้แนะนำเขาก็ต้องตั้งคดีขึ้นมาใหม่
ฮะ ครับ
ส่วนคดีที่เราเราสอบสวนต่อนะครับซึ่งปกติคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องเนี่ยงดการสอบสวนห้ามสอบสวนตัวผู้นั้นอีกนะครับเกี่ยวกับผู้นั้นอีกแต่วันนี้ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ก็สอบสวนผู้นั้นได้
ครับ
แล้วก็สั่งคดีต่อไปได้
ครับ
แล้วไม่ใช่รื้อฟื้นถ้ารื้อฟื้นเนี่ยศาลต้องตัดสินแล้วขอรื้อฟื้นคดีนะครับ
อืม ครับ คือไม่เรียกว่ารื้อฟื้นแต่เรียกว่าเอาคดีขึ้นมา
ดังนั้น ไม่เรียกว่ารื้อฟื้น
ครับแต่เรียกว่าเอาคดีมามามาสืบสวนต่อ
นะครับหยิบคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่ อ่าสืบสวนต่อและพิจารณาคดีไปตาม
ครับ
ตามท้องสำนวนเท่านั้นเองครับ
เพราะฉะนั้นในอนาคตมีโอกาสที่อัยการชุดใหม่นี้จะสามารถสั่งฟ้องได้ถูกไหมครับ
ครับผม
มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้น แล้วเรื่องนี้
อ่า
มันจะมันจะเข้าสู่กระบวนการที่จะทำให้เกิดการสั่งฟ้องได้เนี่ยเมื่อไหร่ครับ อันนี้คือข้อแนะนำของ
ก็ ก็
ของคณะกรรมการชุดอัยการถูกไหม
นะ คือวันนี้ท่านอัยการสุดตั้งคณะขึ้นมาแล้ว
ครับ
คณะนี้ก็คงจะเริ่มต้องเริ่มทำงานเอาสำนวนไป แล้วก็แจ้งพนักงานสอบสวน
ครับ
เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบหรือสอบสวนพยานใหม่
ครับ
ถ้าพยานชี้เป้าได้ชัดเจนอย่างที่เราพูดกันนะครับ ก็คงจะสั่งสั่งฟ้องได้เลย
อืม
แต่ปัญหาว่าเขาจะสอบสวนใครมาบ้างเมื่อไหร่อย่างที่ผมบอกนะครับอันการสอบสวนเนี่ยเราให้ให้พนักงานสอบสวนเขาทำ
ครับ ครับ
นะครับเพราะเขาจะหาได้มากกว่า
ครับ
ก็ก็แนวโน้มถ้าคุยกันในในในตอนที่เราประชุมกันนะเนี่ยถ้าเราจะสอบแต่เราจะเราจะสอบท่านอาจารย์สทนหนึ่งละ
ครับ
หรือแม้แต่ท่านอะไรรองผู้ว่าที่มาคำนวณให้เราดู
ครับ
เอ๊ะทำไมทำไมเราต้องสอบหลายคนเที่ยวนี้เราคิดว่าเพื่อความชัดเจนจะได้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังอีก
อืม ครับ
แล้วก็ให้สอบรถยนต์ทุกคันที่อยู่ในจอทั้งรถกระบะทั้งรถเบนซ์ที่มีทหารอากาศนั่งอยู่สอบมาเลยให้มันเห็นว่าความจริงมันชัดเจนเนี่ยเพราะบางครั้งต้องยอมรับนะครับว่าวิทยาการหรือวิชาการบางเรื่องเนี่ย
อืม ครับ อืม
นักกฎหมายอาจจะไม่ทราบ
ครับ
และถ้าไม่เปิดมันในสำนวนเนี่ยเราก็ไม่รู้แต่นี่พอเปิดเปิดในสำนวนเนี่ยแล้วมันชัดเจนเนี่ยต่อไปก็โอกาสที่จะใครมาลบล้างก็ต้องใช้นิติวิทยาศาสตร์กันอย่างเดียวแหละครับ
อืม อืม แบบนี้เนี่ยมันจะกินเวลานานไหมครับ อาจารย์ปรเมศวร์ครับ
ก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนว่าจะแต่ผมว่าไม่น่าจะนานนะถ้าอาจารย์สทนก็รู้ว่าตัวอยู่ที่ไหน
ครับ
ท่านอะไรรองผู้ว่าก็รู้ว่าอยู่ที่ไหน
ครับ
สอบไปทั้งสองสามคนก็ก็ได้ข้อมูลนี้ก็ส่งเข้ามา
ครับ
อัยการก็จะดู
ครับ
ผมคิดว่าถ้าทำงานกันจริงๆผมว่าตำรวจเองก็พนักงานสอบสวนเองก็อยากทำให้มันจบนะครับให้หายเคลือบแคลงสงสัย
อืม ครับ คืออย่างนี้ครับ
ก็ ครับ
อาจารย์ปรเมศวร์ครับ สิ่งที่หลายคนสงสัยคืออย่างยาเสพติดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็คืออยู่ในสำนวนอยู่ในเอกสารเท่านั้น
ฮะ
ถูกไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องไปสอบคุณหมอที่ตรวจตั้งแต่สมัยนั้นใหม่ ผมเลยอยากรู้มันจะมีน้ำหนักมากเพียงใดสำหรับพยานหลักฐานใหม่ซึ่งจริงๆแล้วมันคือหลักฐานเก่า
ฮะ เออ ไม่ใช่ครับไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายใหม่
ครับ
อย่างนี้ผมอธิบายใหม่คือรายงานการตรวจเลือดเนี่ยมีผลการตรวจแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่การแปลผลเนี่ยพยานในสำนวนเดิมเนี่ยไปแปลผลว่าการจะเกิดจากผลลวงผลลวงก็คือว่ามันไม่ใช่ผลโดยตรงมันไอ้นู่นจับไอ้นู่นเจอนี่ออกเป็นสารอย่างนี้นะครับแต่เมื่อสองสามวันที่เราฟังคณะทำงานนั่งฟังอยู่เนี่ยก็ได้ความว่าที่จริงตรวจอันนั้นมาก็แทบจะยืนยันได้แล้ว
อืม อืม
ว่ามีการเสพโคเคน
ครับ
ดังนั้นเราต้องการนักวิทยาศาสตร์หรือคุณหมอที่ยืนยันผลที่แปลผลถ้าได้ของคุณหมอที่แปลผลนั้นว่าเป็นการเสพเข้าสู่ร่างกายไม่ต้องได้ไม่ทางอื่น
อืม
ไม่ใช่แบบโควิดแต่ต้องเข้าโดยการเสพเข้าไปตรงๆมันก็เท่ากับจบกระบวนการ
ครับ
นะครับอย่าไปวิตกว่าเอ้ยไม่ต้องไปตรวจใหม่ไม่ต้องตรวจครับผลตรวจมีอยู่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพียงแต่การอ่านผลตรวจเนี่ยทางทางการแพทย์เนี่ย
อืม
ถ้าแพทยสภาสักสามสี่คนอ่านในวิชาการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็ต่อได้เลยครับ
ครับ คือฟังอย่างนี้ก็แสดงว่ากระบวนการไม่น่าจะนาน น่าจะเร็ว
ไม่น่าจะนานครับ
ครับ น้ำหนักของสองเรื่องนี้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ แต่ว่าถูกหยิบยกขึ้นมาใหม่ แล้วเป็นเหมือนหลักฐานใหม่
ครับ
ถ้าในมุมของอาจารย์ปรเมศวร์
ครับ
อาจารย์มองว่ามันมีน้ำหนักมากน้อยเพียงใดที่จะทำให้ในท้ายที่สุดแล้ว อัยการชุดใหม่นี้จะสั่งฟ้องคุณวรยุทธ์ครับ
คือคือผมอันอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ
ครับ
ถ้าถ้าคุณหมอถ้าคุณหมอทั้งหลายที่ให้การไว้หรือท่านสุท่านสทนที่ให้การไว้
อืม
ว่าเป็นอย่างนี้แล้วคำนวณวิธีคิดมาให้พวกผมดูตอบชัดเจนรถตำรวจรถอ่ารถเฟอร์รี่วิ่งทางนี้เบนซ์ตามหลังวิ่งนี้กระบะทางนี้แล้วแค่นี้นะครับและมันยืนยันได้เนี่ยพอแล้วความเห็นผมเนี่ยในคณะทำงานเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์ปรเมศวร์ครับ
ถ้าออกมาอย่างที่
ขออนุญาตแทรกครับ
ในสื่อเนี่ย
ถ้าอาจารย์บอกว่าแค่นี้เนี่ยพอแล้วมันดู
ครับ
simple มากแล้วที่ผ่านมามันคืออะไรครับ
ที่ผ่านมามันถูก reduce ความเร็วเหลือแค่ไม่เกินแปดสิบ
อืม ถ้าอย่างนี้คนคนที่ทำชุดเก่านี่จะต้องถูกลงโทษไหมครับ
ที่ผมบอกพอแล้วก็หมายความว่า
แบบนี้ครับ
เอ่ออันนี้ผมก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเขาดูว่าเป็นการเท็จไหม
อืม
นะ
ครับ
ต้องดูอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
ว่าให้การเท็จเพื่อช่วยเหลือเปล่าเออเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับแต่แต่ที่ถามเนี่ยถามประเด็นว่าจะเดินต่อและฟ้องได้ไหมผมก็บอกว่าเท่าที่ฟังท่านอาจารย์สุทนหรือนักวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับยืนยันความเร็วนะครับมีวิธีการตรวจที่ชัดเจนนำเข้าสำนวนใหม่แล้วก็ตรงกันเนี่ยผมว่ามันน่าจะสั่งฟ้องได้ที่บอกว่าแค่นี้หมายความว่าทุกอย่างมันตรงกันหมดนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ นี่คือในความเห็นส่วนตัวอาจารย์ปรเมศวร์
อ่าแต่เดิมเนี่ยมันไม่มีความไม่มีเรื่องพวกนี้ครับ
ครับ คำถามสุดท้ายเลยนะครับ คำถามสุดท้ายตอบโดยความคิดเห็นส่วนตัวและรบกวนอาจารย์ปรเมศวร์นานแล้วรู้ว่าอาจารย์เหนื่อยวันนี้
ครับผม ครับ
ทั้งแถลงทั้งเจอสื่อเยอะ เรื่องนี้จะไม่เป็นมวยล้มต้มคนดู เดี๋ยวมาเปลี่ยนตอนนี้และสุดท้ายเวลามันก็ถูกยืดไปเหมือนเดิม สุดท้ายมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ความยุติธรรมของคนไทยกลับคืนมาจนทำให้หลายคนเลิกพูดกันว่าคุกมีไว้ขังคนจนได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ ครับคือความคืออย่างนี้นะตรงๆเลยถ้าพยานหลักฐานได้เราสั่งฟ้อง
อืม ครับ
ปัญหาที่สองคือจะเอาตัวเขามาดำเนินคดีได้อย่างไรถ้าเอาตัวเขามาดำเนินคดีได้ภายในยุความคดีมันก็เดินไปจะจบครับทีนี้พูดกัน
คือคือ ครับ
ครับ
คืออาจารย์ปรเมศวร์ครับไม่มีไม่มีใครคิดถึงขั้นที่จะไปตามตัวคุณบอสกลับมาจากอังกฤษหรือที่ไหนหรอก
ว่า ครับ
แต่แค่อยากเห็นว่าสุดท้ายขั้นตอนมันจะไปถึงศาล แล้วศาลจะตัดสินให้ผลคำตัดสินออกมาเป็นไปตามที่สังคมรู้สึกว่ามันควรจะเป็น
อ่า
ครับ
ครับ
เออ
นั่นน่ะคือเราอยากได้ตัวมาดำเนินคดีด้วยนะ
ครับ
เราสั่งสมมติถ้าเราสั่งฟ้องเราก็ต้องดำเนินการให้ได้ตัวมาดำเนินคดีทีนี้พูด
อืม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ หมายจับก็จะต้องออกมาใหม่ อินเตอร์โพลก็จะต้องถูกส่งไปใหม่
ออกมาครับคือถ้าสั่งฟ้องปั๊บก็ต้องออกหมายจับใหม่ครับ
ถูกไหมครับ ครับ อืม
นะและทีนี้มันมันอยู่ตรงมันประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับประเด็นมันตอนนี้คนพูดกันคนรวยไม่ติดคุกคนรวยไม่ติดคุก
อืม
จากเรื่องนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะความเห็นส่วนตัวผมว่าคนมีกระตังเนี่ยมีช่องทางที่จะแสวงหาพยานมาช่วยตัวเองได้มากเหลือเกินแต่คนจนไม่มีปัญญาละครับจะไปร้องนู่นร้องนี่ร้องนู่นกันนี่ไม่ได้นี่ทนายทำให้จ้างให้ทำให้แต่ผมแปลกใจอยู่อย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเขารู้ว่าเขาไม่ผิด ทำไมเขาไม่เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกติเอาพยานหลักฐานที่มีเนี่ยไปสู้กันในศาลล่ะ
อืม ครับ จริงถ้าไม่ผิดจะหนีทำไม
เนี่ยผมผมบอกว่า ใช่
อืม ครับ
คือคือผมผมผมท้วงติงนิดนึงนะ
อืม
ใครที่มีอาชีพทนายความ
ครับ
และอยู่ฝ่ายนู้นเนี่ย
อืม
ทำไมคุณไม่ใช้กระบวนการทางศาลหรือว่าคุณไม่เคารพศาลหรือคุณไม่ไว้ใจศาล
ครับ
หรือเพราะอะไร
ครับ
เป็นผมถ้าผมมีพยานหลักฐานเนี่ยผมสู้คดีในศาลเลยสามศาลเลยสู้เข้าไปเลย
ครับ
อย่างนั้นเนี่ยดูจะสะอาดมากกว่าด้วยซ้ำไป
อาจารย์มีความรู้กฎหมายไง อาจารย์เป็นสายนี้ไง คนทั่วไปไม่รู้กฎหมาย เจอขู่หน่อยก็กลัวหมดแล้วครับ ถ้าหมายถึงคดีอื่นนะ
โอ้ อ๋อครับครับ
อืม ถูกไหมครับ
นั่นแหละก็
อืม
ก็ทุกวันนี้ก็พยายามอธิบายกฎหมายให้ชาวบ้านเข้าใจสิทธิของเราเราต้องสู้อย่าไปรับสารภาพโดยที่เราไม่ได้กระทำความผิด
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณ
นะครับ
ยังไงก็ตามแต่ขอบพระคุณสำหรับความชัดเจนและหวังว่าเรื่องนี้จะมีความคืบหน้านะครับ
ที่ ครับ โอเค
อาจารย์ปรเมศวร์
ไม่มีล้มแน่นอนครับ
ครับ โอเค ไม่มีมวยล้มต้มคนดูแน่นอนนะครับ
ครับผม